โอ้โหอย่างยากอะ
เหี้ยใช้อะไรดีวะ Wingman ไหมเพื่อน
จริงเหรอ
หรือจะ snipe อะมึงเอาไง snipe ปะล่ะ
เอาสไนเลยนะ
เออเคเบิลอะ
โอ้ยเหี้ยกูตายแน่เลย
<laughs> มาลองโอ้กูก็ไม่ได้เล่นนานนี่อะ
ไม่ได้เล่นนานเหี้ยกูก็ไม่แม่นเลยอะ คือกูเล่นจนกูอ่านทางอ้ำออกหมดอะแต่กับมึงกูไม่รู้ไง
ไอ้เหี้ย อะไรกันเลย
ทุกการเคลื่อนไหวอะกูอ่านออกหมดอะ
กับตัวของฉันได้อ่านไม่ออกอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้อะไม่ได้เล่นด้วยกันนานก็เลยไม่รู้ว่าเป็น
เออเดายากไงโอ้ยมีเปลี่ยนบูทด้วยหน่อยกูเปลี่ยนไม่ได้สัตว์ไม่เปลี่ยนได้นี่หวะ เปลี่ยนอะไรดีวะ
กูใช้ดิสโล
กูแอปแอมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ชอบมันอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเหี้ย วิ่งไปเรื่อยอะ
นี่ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยนี่
เฮ้ย
อะ กูเห็นอะไร กูเห็นอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มันหลอกดาว โนสโคปไอ้
เฮ้ย
ไอ้ เฮ้ยจ้าจ้าจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะโดนกันเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไม่โดนได้ไงวะ ไอ้ไอ้บ้าด่าบ้าด่า ไอ้ไม่โดนไอ้เหี้ย
โดนอยู่
ไอ้
เฮ้ยไม่โดน
นี่แน่
เฮ้ยกระโดดทำไมวะกู
โอ๊ยเชี่ย
ไม่โดนหรอกกูอะ
นี่แน่
ไอ้เหี้ยแล้วไม่เกาะไอ้กูวะไอ้สัตว์เอ้ย
เออ เฮ้ย ไอ้
กูเล็งไว้อยู่
เล็กรอเลย โอ้โห
วาโลวาโล
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอุ้ยคิดว่าได้สัตว์คิดว่าได้สัตว์ ไอ้
โอ้
นี่นี่
แม่งไม่โดนนี่
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนจุดเจอดีกว่าไอ้สัตว์ เฮ้ย ไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนแล้ว
โอ้ โห
ไอ้ยา นี่แหละ นี่แหละ
โอ้เออ ตาดนั่นน่ะ
ไอ้
เฮ้ย
กูปิดแจ้งไอ้เหี้ยมึงง้างระเบิดอยู่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยที่ ไอ้เหี้ยกูโทรศัพท์อยู่นี่แหละอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูกดโทรศัพท์อยู่อย่าพึ่ง
โอ้ยเจ๋ โอ้ เสียจังหวะว่ะ
ที่เราปรับแสงด้วย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย เอ้ย
เอ้ย
<laughs>
กูได้ยินเสียงใครอยู่ข้างหลังกูนะ เฮียนี่เงียบเลยสัตว์เฮียนี่เงียบเลยสัตว์ นี่ไง
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนนะโว้ย
เย้มันก็จะว่าเวลาเงียบอ่ะมันแบบไอ้เฮียมันอยู่ไกลกู
กลัวล่องหนมาบอกเลยมันกว่านี้ เฮ้ยมึงยิงน้องทำไม
เจ้าของมันอยู่นี่
เอ้ย
ไอ้เชี่ยนี่
รู้ดีจริงๆ
เฮ้ย เฮ้ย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 สัญญาอย่า
เอ้ย
อย่าอย่าอย่า
ไปไหนแล้ว
สวัสดีจ้า
โอ้โห
โอ้ยเฮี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 ย เฮ้ยเฮีย ไอ้เฮียไม่โดนได้ไงวะไอ้สัตว์ไอ้เฮียไม่โดนอีกแล้ว เออ
เอ้ยไกลเกินไอ้เหี้ย
สัตว์เลย
ไอ้สัตว์สึกใจตรงกันไปทางเดียวกันอีก
อะไรดีวะ
ว่า
กูว่าทุกคนน่าจะคิดถึงตัวนี้ ถ้าคนเลือกตัวเนี้ยน้องๆหลายๆคนน่าจะคิดถึงตัวนี้ของกู โอ้ทุกคนละครับเชี่ย โอ้แสงแสบตามากยังแสบตาเหมือนเดิมไหมนะแสงนะ
ระวังทิกเกอร์ด้วย
Reaper ได้ เดี๋ยวกูจัดการฝั่งซ้ายเองเพื่อน
ได้งั้นก็ไปฝั่งขวา แบบนี้ไม่ค่อยชอบเลยหาที่โดดยากว่ะ ถึงมันจะมีเยอะก็เอ้ยเฮีย Reaper
ฝั่งด้วยฝั่งนู้นนะ เฮ้ยมันเด้งเฮีย ปอมไปก่อนเลย วู้ฮู
โอ้ยไม่ถึง
้
นิดเดียวเอง
เฮียกูยังเหมือนเดิมเพื่อน เวลาเจอมอท่าในห้ามอยู่ไกลนะไม่งั้นแม่งกลางโลก
ไม่เป็นผลนะในจังหวะที่มันกลางโลกกูยิงแก๊สเข้าไปแล้ว
กลัวเซตเดิมกูมาแล้วตอนนี้ ซูพิเรียเชส เวียยื้อไว้ฮะ กูไม่สนอาร์นะกู เคลียร์มอท่าก่อน มึงจะรอบ้านก็ได้เพื่อน คอยจัดการพวกอาร์ค
กูกำลังไป
ฝากด้วย
อาเข้าแล้วยังวะ
ใกล้ละ
โอเค กดการไปแล้ว แม่งเอ้ยสควอตมันช้าว่ะ
ไม่เป็นไร อะไรเพื่อน
เฮ้ยไม่ตายเหรอ
อะไรเพื่อนกูจะอยู่ไปเรื่อยๆเอ้า ไอ้เย้ยลืมดู
เหี้ยแล้วแต่คู่เลย
เย้ย เออยิงไปก่อน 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 ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาเออยิงไปก่อน เออ ระเบิดมันซะ ได้ยัง สวย เอาจากการอานะฝากด้วย เอาตัวแรกหมด หิวเพื่อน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  ทำมาทำมาทำมา มอท่าเหรอ
เคลียร์
มาคู่หู คู่หูเก่า วาฟอเลย ขอกระทืบไททันได้ไหม สวย เดี๋ยวนุกจัดการนะครับไม่ใช่นุกมอท่า เดี๋ยวอาร์ตจัดการเอง มา
มึงไปไวจังวะไอ้เหี้ย
กูสามารถไปครึ่งแมปได้แค่2แดดนะเพื่อน
ดีแล้ว บอกเลยว่า
คืออย่างน้อยให้กูไปแนวหน้าหน่อยก็ดี เพราะว่าจะได้เคลียร์ได้ เจ๊ปึ้งฝากด้วย
เอ๊ะ ไว้ใจได้
นุกใช่ไหมเดี๋ยวกูดักหลังให้
โหมึงโดรนเต็มฐานเลยอะ
ไม่เป็นไร สิ่งที่เราจะต้องกลัวไม่ใช่โดน ย่อเฮ้ยย่อเฮ้ยย่อ เออเออเออ เออ สวัสดีจ้า อย่ามาอย่ามาอย่ามา โอ้ไม่ได้ execute นาน ไปเลย
หมด
อาร์เหรอก็มาก็มา ก็มาดิ มาดิ
เปอร์อยู่ไหนวะ
ไม่มันให้มันรู้ไปโลนินเนี่ย อาร์กอาร์กอาร์ก อาร์ก อืมอืม เอ้ยชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรต่อให้กูดูมกูก็จะตายอย่างลูกผู้ชาย <laughs> เออ สับไหนวะ
ไม่นะจู
สับไหนวะสับไหนวะ สับไหนวะสับไหนวะ โอ้ยเจ็บก็ได้เจ็บก็ได้ ไป ตอดคอ ไปดิ เอาด้วยเพื่อน โอ้กูอยากมีโรนินสองตัวเลยจริงๆป่ะโคตรมัน
วันนี้ไม่เป็นไรเพื่อนกูเอาอยู่
ได้เลย เพื่อนบอกว่าอยู่กูก็ไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้น
เรายังมีโฮมอีกเยอะ
อย่ามาไฟใส่กูอย่ามาไฟใส่กู อย่ามาไฟใส่กูบอกว่าอย่ามาไฟใส่กูไง อย่ามาไฟใส่กูอย่ามาไฟใส่กู เรียกกูว่า
หมดแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
โกส
<laughs>
วู้
ไอ้เหี้ยแล้วโคตรไวอะ <laughs> เย้
<laughs> เร็วว่ะ
โคตรไวเลย
เคลียร์โคตรเร็วไอ้เหี้ย